น่ากินบ่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับ พ้อกันนี่
ต้มปลาครับ
ต้มปลา กระเทียมใส่แล้วครับ เอาหมูใส่ ใส่หมดเลย
อยากขอบคุณชาวนา ปลูกข้าวให้กิน ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ ผมมนัสชัย ขยันรวยครับ
น้องเจี๊ยบฟ้าน้ำนมครับ
ครับ
วันนี้มาต้มปลาค่อครับ
ต้มปลาค่อ ปลาค่อไปใส่เบ็ดมาครับนี่ นี่มีไข่พร้อมครับ
ครับ ปลาไข่ ไข่เต็มเลย
ครับ
ปลาค่อ ปลาค่อ มะเขือเทศ กระเทียม
ผักติ้ว
ผักติ้ว ผักชีฝรั่ง พริก ใบมะกรูด ข่า เห็ด
ตะไคร้นำ
ตะไคร้
ครับ เดี๋ยวจะไป
ใบมะกรูด เห็ดครับ
เดี๋ยวจะไปต้มแล้วครับ
ครับ
ปลาเบ็ดครับ ปลาเบ็ดตัวบักใหญ่นี่ เราจะไปต้มกันแล้ว หลังจากที่ไปหามา
ครับ
นี่มาซิมกันนะครับ
ทุ่งนาครับ
ผู้ใดบ่ทันกินข้าวมากินข้าวนำกันนะครับพี่น้อง ครับ ครับ เดี๋ยวไปต้มกันแล้วครับ
ครับ
ได้เวลาทำแล้วครับพี่น้อง
ครับ ได้เวลาต้มแล้วครับ
ได้เวลาต้มแล้วครับ เอาข่าตะไคร้ใส่
ข่าตะไคร้
อันดับแรกข่าตะไคร้ใส่ เอาเกลือใส่หน่อยนึง
ฮะ
เอาเกลือใส่นิดนึง บ่ต้องใส่เยอะเด้อ ใส่นิดเดียว พอ เอาใส่เลย นั่นนะ ใส่ให้นัวๆ ข่าตะไคร้ใส่แล้วก็เอาพริกใส่ คันจะไปเทสูงมันซ้ำมันสิฟงใส่เจ้าของ คันเทบ่หมดนี่เอาทัพพีกวาดลง ทัพพีตักไปกวาดลง อย่าให้มันถืกมือเด้อ มันออก มันแสบเด้อ อย่าไปยกสูงแม่ ยกใกล้ๆ น้ำ นั่นละ
มันฮ้อน
ไป วางที่น่ะ น้ำเดือด อย่าไปเช็ดกางเกง น้ำเดือดหรือยัง อ่ะ นายจะล้างมือ ไว้จะล้างมือ ล้างนี่
ล้างแล้ววะ
ล้างได้ ล้างเลยนะ เอาล้างมือ มันผ้าเช็ดมืออยู่พุ่น
มันก็หน่อยอะ
เอ้า กระช่างมัน นั่นน่ะ เช็ดมือกัน
ฮะ
ครับ เอาน้ำเดือด เอาปลาใส่ ค่อยๆ ปลาใส่
นี่เด้อ
เดี๋ยวนี่ เอานี่ เอานี่ คีบใส่ คีบใส่ เบิ่งนี่ ค่อยคีบเองมา เดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่มือเจ้าของ น้ำร้อนแล้ว เวลาต้มปลาให้น้ำเดือดๆ จั่งเอาปลาลง คันน้ำบ่เดือด ปลามันจะคาว
จะเหม็นน้ำ
ครับ ผู้ใดมาทันกินข้าวแลง มากินข้าวแลงนำกันนะครับพี่น้อง
พอแล้วดอก
มีปลานิลตัวนึงใส่ไปนำกัน
เขาเรียกว่าต้องใส่จ้ะ
เอานะ สุกซ่า เฮ็ดสุกซ่าคือกัน เอาใส่ไปเลย
ให้มัน
อย่าฟ้าวไปคน อย่าไปคน อย่าไปคน จะคาว มะเขือเทศกับกระเทียมใส่
ฮะ
มะเขือเทศกับกระเทียมใส่ ใส่ลงเลย แค่นั้น
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวมาปรุงเครื่องกันครับ มาปรุงเครื่อง
ซอสหอยนางรม
อ๋อ ใส่ซอสหอยนางรมหน่อยนึง จับดีๆ เด้อ จับดีๆ อีก อีก พอ ฝึกไว้ครับ เขาจะได้ฮู้ว่าพวกเครื่องปรุงอะไรที่ใส่ได้แน่ ซอสภูเขาใส่หน่อยนึง อีก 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 ใส่อีก ผงปรุงรส
ครับ
รสชาติมันเป็นจั่งใด
อ้าว สนุกจังเลย มักสลับเขาค่ะ ชิมจ้ะ
ชิมก่อน
จะอร่อยหรือไม่อร่อย
มันเผ็ด น้องชิมบ่ได้ เดี๋ยวพ่อชิมเอง
ใส่พริกจ้ะ
ครับ
อร่อยปะครับ
โอ้ อร่อยครับ ใช้ได้ ใช้ได้
เวลากินแล้วครับพี่น้อง
เอาได้กินแล้วครับ
ครับ
มื้อนี้นำเสนอโต๊ะใหม่
ครับ
เอากางโต๊ะดู โต๊ะแบบว่าเฮ็ดแบบนั่งได้กินข้าวได้พร้อมครับ
ได้
เดี๋ยวสิกางให้เบิ่งครับพี่น้อง อันนี้แบบนี้เฮานั่งได้ นั่งได้เป็น
สบายเลยครับ
แต่ว่าเวลาเฮากินข้าว เฮาก็กางมาแบบนี้ครับ กางมาแบบนี้ เฮาก็จะนั่งกินข้าว
มาทำไมนะครับ
มานั่งกินข้าวได้ครับ
เนี่ย นี่นะคะพี่น้อง
กางเลย กางเลย จะได้กินข้าวกันแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ได้กินแล้วครับ
ได้เวลากินแล้วครับพี่น้อง มีไข่นำครับพี่น้อง
ต้มปลา ต้มปลาค่อใหญ่ ไข่เต็มท้องเลยครับ มื้อนี้ไปหากับลุงจอยครับ ไปหามาเมื่อคืนนี่ล่ะ ต้มกันกินมื้อแลงนี่ล่ะครับ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลง มากินข้าวแลงนำกันเด้อครับเด้อ มื้อนี้อย่างเดียว แกงปลาอย่างเดียวครับ
อยากกินน้ำครับ
กินน้ำ มาไป เดี๋ยวมาไป
เอาไข่บ่
ตักไข่ให้ลุงจอย
จะมากิน
นายพรานกินใช่ไหม
นายพรานต้องกินไข่เลยนะ
นายพราน
ต้มเชียงเนี่ย
กินเลย เอามา เดี๋ยวแก้วมาอีก มา ลิ้นให้ลุงจอย มาได้กินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง ฝนตกมาก็ได้ปูได้ปลากินแล้วครับ
ปลาคือไข่เดียวอะ
น้ำมาเนี่ย
น้ำมา
พี่น้องกินน้ำแม่โอเคปะ
เอาไข่ให้น้องกุ้งเนี่ย
หมดแล้ว
บ่กิน เผ็ด
บ่เผ็ด แต่ว่ามันมีสองอันได้ล่ะ ตัวไข่มันน่ะ ขอน้ำลุงจอยนี่ครับ
เอาปลาบ่
พอดูในอยนะ
เผ็ดปะ
บ่เผ็ดครับ
เอาน้ำสิ
มักซดน้ำมันบ่
บ่เคยมักตอน
เอาไหม
น้ำมันร้อนเนาะ ลองคอดิ
คุณตัวใดบ่ เผ็ดเป็นมือพอไปขึ้นละ
มันจังงั้น จังงั้นเป็นบ่าว
เอาปลานั่นเอ๊ะ ใส่แบบ
แม่โอ แม่โอ
อันนี้นี่นี่
แม่โอครับ ไข่อะ
เอ๊ะ ไข่
แซ่บเดี๋ยวนี้นะ แซ่บไข่อะ คือ นี่แหละที่มันพอเนี่ย มีอยู่นี่เด้ นี่เด้ เอ้ย ยายมากินต้มปลาค่อใหญ่นำกันดู
ยายสิมากินต้มปลาค่อใหญ่เด้อครับพี่น้อง
แซ่บเด้
ทอดมา
ใส่เห็ดนำ
แล้วคือบ่มีความมีขาดนะ
เตือนมาถึงเลย
ครับ กำลังหาด้วยกันนะ
เนี่ย ซองเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย ซอง
เหรอ
ซองปองเอิ้นเนี่ย <laughs> อย่าว่าบ่เอิ้นละ ซองปองเอิ้นอยู่เด้อว่าเด้อ โอ้ นัว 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 นัว
ตัวน้ำซุปแซ่บอยู่
ปลาค่อแซ่บ
แซ่บครับ ใส่ปลาค่อนี่ครับ
ต้องเอาจานมาใส่กลาง
เอาจานมา จานมาปะ
จาน
จานข้างหลังลุงจอยมีใบหนึ่งไหมเด้อ หนักจานน้ำส้มมา มาลูก
จาน
ไปมาปุ๊บเดี๋ยวมา
ไอ้นาเด้อ
ปลาธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ
ผสมบ่ถูก หันมาทางนี้ดู
ให้พ่อ
ฮะ
ไปแล้ว
แล้ว
มากินกัน
แต่หลายอยากกินไข่
เกิดมาบ่ได้กินไข่ปลาค่อจักเทื่อ เป็นไดได้กินน่ะ ไข่ปลาค่อธรรมชาติมันแซ่บเด้อ บัดนี้นะ ตามหาอีกได้ปะ
เอาแม่ก็มากินผักอะ
ไข่ตัวเลย สามตัว
ไข่สองตัว
นี่ปลานิลนะเนี่ย
ตัวผู้
ตัวนั้นตัวผู้ครับ
จ้อย
มันจ่อยไหม
จ้อย
จ่อยตัวยาว
ตัวผู้
ตัวพ่อมัน
ตัวพ่อมัน ตัวแม่มันอ้วนๆ สูงๆ นี่ตัวพ่อมันจ่อยๆ ตัวแม่มันอ้วนๆ กัน
เจ้าลูกตัวเนี่ย
ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
ครับ
ฝนตกมาก็ดูแลสุขภาพนะครับ
ครับ
บ่ให้เป็นหวัดเป็นไข้ครับ
ออกจากบ้านใส่แมส
นี่
ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ใส่หน้ากากผ้านะครับพี่น้อง
ครับ ป้องกันโควิดครับ
ครับ โควิด 19 ครับ
ครับ ฝากด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
กดติดตาม
กดติดตามน้ำผมนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ครับ คลิปนี้มื้อนี้ลาไปก่อนครับ กินแซ่บนอนหลับทุกคนครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
อ่ะ กินกินเนาะ กินเนาะ